แผนที่จากสื่อรัสเซียแสดงการติดตามโดรนจำนวนมากที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่รัสเซียในขณะนี้ ปัจจุบันโดรนได้เดินทางมาถึงบริเวณมอสโกแล้ว กลุ่มหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก และอีกกลุ่มใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ สู่มอลโดเวียและภูมิภาคใกล้เคียง เซเลนสกี้ถอนแค้น ส่งโดรนหลายร้อยถล่มมอสโก อวสานกองเรือเงาทะเลดำ Seababy ถล่มซ้ำหนึ่งลำสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนี่นะครับได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการโจมตีภาคพลังงานของกันและกัน มันจนทำให้เซเลนสกี้เนี่ยแหละครับยื่นข้อเสนอนะครับให้มีการยกเลิกการโจมตีภาคพลังงาน ซึ่งดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับก็ตอบสนองครับท่านผู้ชมเซเลนสกี้นะครับเสนอให้มีการยุติการโจมตีภาคพลังงานของกันและกัน เพื่อที่จะทำให้ประชาชนของทั้งสองฝั่งนี่แหละครับไม่ต้องได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนพลังงาน เพราะว่าทางฝั่งของยูเครนดูเหมือนว่าได้รับความเสียหายอย่างหนัก เพราะว่าการที่รัสเซียใช้ขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากในการโจมตีแต่ละครั้งนี่แหละครับแม้ว่าระบบป้องกันมันยังสามารถจัดการได้ แต่มันก็ไม่สามารถจัดการได้หมดท่านผู้ชม ขีปนาวุธบางลูกบางส่วนและก็รวมถึงโดรนบางส่วนที่ยิงมาเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อยลำนี่แหละครับมันก็เกินขีดความสามารถการป้องกันของยูเครน มันก็เลยทำให้ดูเหมือนปูตินนี่แหละครับรัสเซียดูเหมือนไม่ได้ตอบสนองความต้องการของเซเลนสกี้ใดๆการตอบสนองที่เกิดขึ้นดูเหมือนไม่ใช่การหยุดโจมตีภาคพลังงานท่านผู้ชมแต่กลับกลายเป็นว่า รัสเซียกลับโจมตีภาคพลังงานหนักขึ้นเรื่อยๆมันจนทำให้ผู้บริหารบริษัทพลังงานอย่างเช่นยูเครนเนโก้นี่แหละครับ ถึงกับออกมาระบุนะครับว่าการโจมตีครั้งใหญ่เพิ่มเติมอีกสักสองหรือสามครั้งนี่แหละครับมันจะทำให้ไม่มีอะไรต้องฟื้นฟูนะครับนั่นหมายความว่ามันไม่สามารถฟื้นฟูได้ไม่สามารถซ่อมแซมได้ทันมันก็เลยกลายเป็นข้อเสนอของเซเลนสกี้ดังกล่าวแต่ดูเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชม ค่ำคืนเมื่อวานนี้วันที่สิบธันวาคมดูเหมือนว่ารัสเซียได้ตอบสนองความต้องการของเซเลนสกี้แต่เป็นมันตรงกันข้ามท่านผู้ชมโดยรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีเป้าหมายหลายเป้าหมายในยูเครนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็เน้นการโจมตีภาคพลังงานรัสเซียตอบโต้ผู้นำตอบสนองความต้องการผู้นำของยูเครนด้วยการโจมตีเป้าหมายหลายแห่งนะครับรวมถึงโรงงานใกล้เมืองยาเนฟในภูมิภาคโอเดซาดูเหมือนว่าสถานีอัดก๊าซถูกโจมตีด้วยโดรนเจราเนียมนะครับรวมถึงโรงงานได้รับความเสียหายอย่างหนักสถานีไฟฟ้าย่อย หนึ่งร้อยสิบ เค วี ในอายานเยฟนี่แหละครับก็ถูกโจมตีมันส่งผลกระทบให้การกระจายกระแสไฟฟ้าในภูมิภาคโอเดซ่านี่แหละครับมันได้รับความนะครับต้องได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าไฟฟ้าดับท่านผู้ชมขณะเดียวกันก็มีอาวุธโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกในหลายพื้นที่นะครับในคาคีฟซูมีเซอร์นิฮีฟรวมถึงโทโตวา ดูเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมารัสเซียมีการโจมตีอย่างหนัก ที่พื้นที่ยูเครนโดยเฉพาะภาคพลังงานนี่นะครับแต่ไม่มีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ไม่มีบิ๊กสามสิบเอ็ดไม่มีอิสคันเดอร์เอ็ม แต่เป็นการโจมตีด้วยโดรนเท่านั้นเองแต่ดูเหมือนความเสียหายมันก็เกิดขึ้น ขณะที่ดูเหมือนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันใหม่ ของทางฝั่งยูเครนเลยครับดูเหมือนว่า ไม่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นท้องฟ้าแจ่มใสท่านผู้ชมครับ และอาจจะเป็นค่ำคืนแรกของทางฝั่ง ประชาชนชาวยูเครนนี่แหละครับที่ได้นอนเต็มตาเต็มอิ่มเพราะว่าคืนนี้จนถึงเช้าของวันใหม่ไม่มีรายงานโดรนของทางฝั่งรัสเซียรวมถึงขีปนาวุธใดๆโจมตีในพื้นที่ยูเครนสักลำเดียวท่านผู้ชมมันก็เลยทำให้พื้นที่ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆขณะเดียวกันในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งรัสเซียจากการที่โดรนของยูเครนบินไปโจมตีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนการโจมตีของโดรนยูเครนเกิดขึ้นล่าสุดตั้งแต่ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ห้าธันวาคมมาแล้วนะครับซึ่งการโจมตีในครั้งนั้นนี่แหละครับมันทำให้ความเสียหายมันส่งผลกระทบมาถึงทุกวันนี้และดูเหมือนว่าตั้งแต่วันศุกร์มาแล้วนะครับยูเครนก็ไม่ปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนเหมือนกันเพื่อ ทำให้ข้อเสนอของเซเลนสกี้นี่แหละครับ ที่ในเรื่องของการยกเลิกการโจมตีภาคพลังงานนั้นมันถูกเสนอไปแต่ดูเหมือนปูตินตอบสนองตรงกันข้ามกันแต่ดูเหมือนผลของการโจมตีที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าท่านผู้ชมครับการโจมตีที่เกิดขึ้นมันไปโจมตีสถานีขนส่งก๊าซธรรมชาติของรัสเซียที่ท่าเรือเทมลิยุกนะครับมันทำให้สถานีดังกล่าวได้รับความเสียหายอย่างหนักปัจจุบันเพลิงยังไหม้เป็นวันที่สี่นะครับมีรายงานนะครับว่า ก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี นี่เลยครับมันเสียหายไปแล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงรถไฟบรรทุกสินค้าเนี่ยนะครับหน่วยเติมเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ขนถ่ายสินค้าเนี่ยแหละครับมันก็ได้รับความเสียหายไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้มันยังมีรายงานจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับว่าโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ซิสลานี่แหละครับที่ถูกกองกำลังโดรนของยูเครนโจมตีตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมมาแล้วนะครับปัจจุบันมันได้หยุดดำเนินการหลังจากที่ หน่วยกลั่นสำคัญที่สุดหน่วยกลั่นน้ำมันดิบ เอ วี ที หก เนี่ยนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญของโรงกลั่น มันได้รับความเสียหายจนไม่สามารถเปิดดำเนินการได้มันก็เลยทำให้โรงกลั่นแห่งนี้ต้องปิดตัวลงและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ท้องฟ้าของยูเครนมันปลอดโปร่งจากการโจมตีของรัสเซียแต่ดูเหมือนท้องฟ้าของรัสเซียไม่ปลอดโปร่งครับท่านผู้ชม ท้องฟ้าของรัสเซียมันไม่ปลอดโปร่งซึ่งมันก็จะตรงกันข้ามกับท้องฟ้าของยูเครนเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่าขณะนี้นี่นะครับโดรนพลีชีพของยูเครนหลายร้อยลำกำลังโจมตีเป้าหมายภายในดินแดนของรัสเซียมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในหลายเมืองนะครับที่โดรนนั้นบินผ่านไปคืนนี้นี่นะครับยูเครนกำลังปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนและก็ขีปนาวุธขนาดใหญ่รอบๆกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียท่านผู้ชมครับสนามบินในเขตมอสโกตอนนี้มันเริ่มปิดทำการชั่วคราวช่องทางการเฝ้าระวังของรัสเซียเตือนว่ามีโดรนเป็นจำนวนมากกำลังมุ่งหน้ามาที่เมืองหลวงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับที่โดรนของยูเครนนะครับกระจุกตัวรวมกันโจมตีมาพื้นที่เมืองหลวงก่อนหน้านี้มันจะเน้นหนักไปทางด้านไครเมียนะครับทางบริเวณพื้นที่ครัสโดดารวมถึงโนโวลอสซีสซึ่งก็มีท่าเรือสำคัญแต่ดูเหมือนรอบนี้เนี่ยนะครับโดรนเป็นกระจุกเลยครับบินมุ่งตรงมารอบๆเมืองหลวง กรุงมอสโกมันกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีอีกครั้งก่อนหน้านี้มันมีรายงานนะครับว่า เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ตลาดแห่งหนึ่งในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของรัสเซียตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกามันทำให้ไฟลุกลามกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรไปแล้วในปัจจุบัน นะครับดูเหมือนว่าเหตุเพลิงไหม้มันเริ่มรับรู้กันตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาและมันกำลังลุกลามอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วินาทียังไม่มีรายงานการยืนยันว่ามันเกี่ยวข้องกับการโจมตีขนาดใหญ่ด้วยโดรนของยูเครนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้หรือไม่ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่าทางฝั่งทะเลดำกำลังจะไปบรรทุกน้ำมันในท่าเรือแห่งนี้และดูเหมือนไม่ได้รับความเสียหายอย่างหนักรายงานเบื้องต้นระบุนะครับว่าเรือไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการดังกล่าวมันเกิดขึ้นภายหลังหน่วยงานความมั่นคงแห่ง ยู เค หรือว่า เอส บี ยู นี่แหละครับเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยได้โจมตีเรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียนะครับหนึ่งลำนะครับหรือที่เรียกว่ากองเรือเงาของรัสเซียนี่แหละครับมันทำให้เรือดังกล่าวใช้งานไม่ได้และไว้มากถึง หกสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเที่ยวนะครับเรือลำนี้ตกเป็นเป้าหมายการคว่ำบาตรจากหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงมาตรการบังคับใช้ด้วยโดรนของยูเครนนะครับปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการดำเนินการร่วมระหว่างกองทัพเรือยูเครนและกองอำนวยการข่าวกรองทหารที่ สิบสาม เอส บี ยู ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานนะครับเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียนี่แหละครับสองลำนะครับซึ่งมันก็ถูกทำลายรวมถึงมีเรืออีกลำหนึ่งได้รับความเสียหายแต่เป็นบริเวณพื้นที่ก็ได้ผลเกินคาดเช่นกัน หลังจากการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันเงาของรัสเซียเนี่ยนะครับสองลำในทะเลดำมันทำให้ความเสียหายนี่นะครับทำให้เรือนะครับชิปปิ้งนะครับบริษัทเบซิกตัสชิปปิ้งถอนเรือบรรทุกน้ำมันสิบห้าลำออกจากเส้นทางกองเรือเงาของรัสเซียคิดปริมาณปีหนึ่งก็หลายแสนตันนะครับมันก็เลยทำให้การหมุนเวียนการใช้เรือของรัสเซียตอนนี้มันมีปัญหาขนาดหนักเหมือนกันรัสเซียมีกองเรือเงาห้าร้อยลำครึ่งหนึ่งมันเป็นของบริษัทเอกชนท่านผู้ชมครับความที่มันไม่ปลอดภัยทำให้การระวางค่าประกันเรือมันเพิ่มขึ้นสามเท่ามันก็เลยทำให้เรือจำนวนมากถอนตัวไม่กล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่ทะเลดำเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะถูกทำลายเหมือนเรือลำล่าสุดท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับ มันไม่สามารถทำมอสโกไม่สามารถบังคับให้เจ้าของเรือต่างชาติอยู่ต่อไปได้ยูเครนสามารถกดดันทำให้พวกเขาเนี่ยแหละครับออกจากน่านน้ำทะเลดำอันเนื่องมาจากว่าค่าประกันความปลอดภัยนี่แหละครับมันพุ่งถีบเกินที่จะคุ้มทุนในการที่จะเสี่ยงบรรทุกน้ำมันรัสเซียสถานการณ์น้ำมันมันกำลังกลายเป็นเศรษฐปัญหาเศรษฐกิจสำคัญเพราะว่าน้ำมันขนส่งไม่ได้ขายไม่ได้นี่เลยครับมันกำลังกลายเป็นปัญหาสำคัญเพราะว่างบประมาณหนึ่งในสามตอนนี้มันหายไปจากการขายน้ำมันไม่ได้ปัญหาเศรษฐกิจนี่แหละครับมันก็จะทำให้การทำสงครามของปูตินในปีต่อๆไปนี่แหละครับมันยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าปูตินนั้นยังตั้งธงในการทำสงครามและยึดยูเครนต่อไปรวมถึงการกดดันให้ยูเครนนี่แหละครับต้องมีการเลือกตั้งและดูเหมือนตอนนี้เซเลนสกี้ก็ดูเหมือนอ่อนลงเลยแหละครับพร้อมที่จะมีการเลือกตั้งถ้าอเมริกาคุ้มครองความปลอดภัยให้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ